สวัสดีครับ อ่ะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับที่สำหรับรถ Hybrid Hybrid เนี่ย เป็นกันทุกคันจะต้องผ่านเรื่องราวประประมาณนี้หรืออะไรตัวนี้นะนะครับนะเราเรียกว่าตัวปั๊มเบรกนะครับอ่ามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอ่า นี่นะครับคือปั๊มเบรกหรือเรียกง่ายๆก็คือปั๊ม actuator นะครับถ้าเป็นของ Hybrid แล้วเนี่ยมันจะมีมอเตอร์สองตัว ถ้าเป็นของตัวธรรมดาจะมีมอเตอร์แค่หนึ่งตัวนะครับ ถามว่าหลักการมันคืออะไรนะครับ เครื่องยนต์ที่เป็นของ Hybrid เนี่ยไม่มีหม้อลมเบรกนะครับ เนื่องจากว่าจังหวะที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่สามารถสร้าง vacuum แรงดันเบรกได้ ฉะนั้นเทคโนโลยีโตโยต้าทำมาก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวสร้างแรงดันในระบบนะครับ พอสร้างแรงดันในระบบแล้วเราแตะเบรกหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณไปให้มอเตอร์หมุนแรงขึ้น เพื่อได้มีแรง Impact ลูกสูบเบรกไปกดที่ผ้าเบรกมากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้มี friction ที่จานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกเบียดกันจนหยุดรถได้นะครับ นี่คือหลักการง่าย ๆนะครับ แต่ปัญหาคืออุปกรณ์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานครับ เนื่องจากที่มอเตอร์หมุนเนี่ยฮะมันจะมีชุดแปรงถ่านเพื่อส่งสัญญาณไฟไปให้มอเตอร์หมุนถูกต้องไหมครับ แปรงถ่านพวกนี้ก็เหมือนมอเตอร์พัดลมนะครับ มันมีอายุการใช้งานครับ พอมันมีอายุเมื่อไหร่ที่แปรงถ่านน้อย หรือหมดมันจะไม่ส่ง กระแสไฟนะครับ ไปหมุนมอเตอร์ได้ สิ่งที่ตามมาคือแรงดันในระบบเบรกก็จะต่ำลงตามนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับอ่ามาดูใกล้ๆครับ มาฟังเสียงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาไมค์ออกนิดนึงครับ เห็นไหมว่าถ้าคันไหนเนี่ยรถป้ายแดงเนี่ยมันจะมีเสียงปั๊มทำงานตลอดเวลาถี่ขึ้นนะครับ ได้ยินไหมได้ยินไหมอ่าเสียงผมพยายามเอาไมค์เข้าไปจี้นะฮะอ่าถ้าเป็นรถป้ายแดงเลยเนี่ยมันจะใช้เวลาปั๊มเนี่ย สามสิบนาทีครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ปั๊มเริ่มเสื่อมนะครับ เช็ควาล์วเริ่มรั่วนะครับ มันจะปั๊มถี่นะครับ นาทีนึงนี่อาจจะปั๊มเป็นสิบครั้งเลยก็ได้นะครับ แล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ย เช็ควาล์วมันหมดสภาพนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะสร้างแรงดันระบบเบรกได้ครับ พอมันสร้างไม่ได้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะ default code โชว์ว่า ปั๊ม มีปัญหาหรือแรงดันระบบเบรกต่ำนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้สำหรับ Hybrid ทุกรุ่น หรือทั้ง Toyota และ Lexus จะต้องเปลี่ยนนะครับอ่ะมาดูอีกทีนะครับ เราเรียกว่าปั๊ม actuator นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็ปลดสายท่อออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถรื้อซ่อมทำได้นะครับ เพราะถ้ารื้อแล้วเนี่ยมันเป็น อุปกรณ์ที่ Impact มาจากโรงงานเลยนะครับ มันมีความอันตราย ฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนทั้งตัวนะครับรื้อซ่อมทำหรือ ถ้าใครจะซื้อมือสองก็ต้องดูนิดนึงนะครับ มือสองเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่คือเราไม่รู้ว่าอายุการใช้งานมันใช้มานานแค่ไหนแล้วนะครับ ประกอบกับ แปรงถ่านที่มันจะหมดหรือไม่หมดยังไงเนี่ยเราอาจจะแจ็คพอตก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ตรวจสอบดูดีๆก่อนนะครับแต่ถ้า budget เหลือหรือว่าต้องการการ maintenance ที่ถูกต้องตามหลักสากลนะครับซื้อของใหม่ไปเลยครับจบงานง่ายกว่าไว้ใจได้ยาวๆนะครับระยะใช้งานเนี่ยตอบไม่ได้นะครับว่ามันจะมีอายุการใช้งานกี่กิโลเมตรนะครับมันขึ้นอยู่กับ เราเบรกมากแค่ไหนทุกๆครั้งที่เรากดเบรกมันจะส่งสัญญาณไปให้มอเตอร์ปั๊มนะครับแล้วแปรงถ่านก็จะลดปริมาณการส่งกระแสไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ลองเช็คคร่าวๆได้นะครับหรือถ้าเมื่อไหร่ที่โค้ดขึ้นโค้ดบอกหรือกดเบรกแล้วเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับปกติ Hybrid จะเป็นจังหวะเบรกที่เบรกแล้วดูดมากๆเลยครับดูดกว่าเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะครับก็ฝากไว้แล้วกันครับใครต้องการซ่อมทำมาปรึกษาเราได้ครับเคสพวกนี้เราผ่านมาเป็นหลายร้อยคันแล้วครับเราเรียกว่าเป็นพันคันก็ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ